การออกพันธบัตรรัฐบาลเพื่อชดเชยปัญหาการขาดทุนในโครงการรับจำนำข้าวนะครับคิดว่าจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ร้อยละ 23.2 คิดว่าช่วยไม่ได้ครับนอกจากนี้ก็ยังพบว่าแกนนำชุมชน 43.3% รู้สึกวิตกกังวลการออกพันธบัตรของรัฐบาลเพื่อชดเชยการขาดทุนอาจจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนด้านต่างๆนะครับ ส่วนผลงานของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในโครงการจำนำข้าวผลสำรวจพบว่าแกนนำชุมชนร้อยละ 84.8 ยอมรับเพราะว่ามีความมั่นใจในรัฐบาลชุดนี้ในขณะที่ร้อยละ 15.2 บอกว่ายังไม่เห็นความคืบหน้าและการแก้ไขยังทำได้ไม่เต็มที่แก้ไขไม่ตรงจุดนะครับ ขณะที่สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตสำรวจความเห็นเรื่องความสบายใจและความกังวลใจของประชาชนหลังจากที่คสช.เข้ามาควบคุมอำนาจตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับจากประชาชนทั้งหมด 1,542 คนพบว่าร้อยละ 82.36 พอใจกับภาวะบ้านเมืองที่สงบสุขมากขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นร้อยละ 79.83 พอใจที่ความขัดแย้งลดน้อยลงและร้อยละ 75.68 นะครับพอใจในการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันของคสช.และรัฐบาลครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังกังวลอยู่นะครับคือการทุจริตคอร์รัปชันของข้าราชการ 63.23% นะครับส่วน 65.82% บอกว่าเป็นห่วงภาพลักษณ์ของประเทศ ในการสำรวจครั้งนี้ยังพบว่าเรื่องที่ประชาชนคิดว่าดีขึ้นคือสถานการณ์บ้านเมืองและความเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่าที่แย่ลงมาคือเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของคนในสังคมที่เสื่อมถอยลง ค่าครองชีพต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นส่วนสิ่งที่มองว่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือการก่อคดีต่างๆอาชญากรรมภัยสังคมความเหลื่อมล้ำและปัญหาทางการเมืองแบ่งพรรคแบ่งพวกและความเห็นที่ยังคงแตกแยกกันอยู่ครับ